สวัสดีจ้าทุกคนทุกท่านจ้าวันนี้พามาชม ธรรมชาติแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ ภูเขาบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติจ้า เนี่ยจ้าช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝน ต้นไม้ดอกไม้ก็ดูสดชื่นสวยงามมากเลยจ้า เนี่ยจ้าดอกไม้กลุ่มนี้ก็ สวยสวยมากเลยจ้า ขึ้นอยู่เป็นกลุ่มหลายต้นเลยจ้ะตรงนี้จ้ะ ก็ จะเป็นคลิป ที่ถ่ายทางภาคใต้ของไทยจ้ะเพราะว่าช่วงนี้มาเที่ยวภาคใต้ก็ จะนำคลิปธรรมชาติบ้าง ดอกไม้บ้างต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าภูเขาทะเล มา ให้ชมกันจ้ะ ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติช่วงฤดูฝนก็ ต้นไม้ใบหญ้าดอกไม้ก็จะเขียวสวยงดงามมากเลยจ้ะ เนี่ยจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่ว่าร่วงโรยไปบ้างเนาะแต่ว่าก็ จะมี ช่อที่ว่าสมบูรณ์สวยๆงามๆอยู่เยอะเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ธรรมชาติของ ดอกไม้ต้นไม้ใบหญ้า ในช่วงฤดูฝนจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะก็ดูสวย ดูธรรมชาติก็ผ่อนคลายเนาะ ก็รู้สึกว่า ได้ผ่อนคลายสายตาบ้างอะไรบ้างนะชมธรรมชาติ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาหญ้าจ้ะ ภูเขาหญ้าระหว่างทาง เจอตรงไหนก็แวะถ่ายคลิปจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นการทำนากุ้งของภาคใต้จ้ะ นั่นแหละจ้ะ ก็ดูภูเขา เขียวไปด้วยต้นไม้แล้วก็ ใบหญ้า เนี่ยจ้า บรรยากาศก็ อึมครึมหน่อยฝนจะตกอะจ้ะทุกคน บางวันก็ตกหนักบางวันก็ตกน้อยฝนนี่ก็เป็นดอกไม้สวยๆจ้ะ ตามทางของถนนนะจ้ะ ก็สวยงามมากเลยจ้ะ ก็มี ธรรมชาติผีเสื้อดอกไม้โบยบิน อยู่กับต้นไม้ก็ มองดูแล้วธรรมชาติมากเลยจ้า เนี่ยจ้า Butterfly butterfly ผีเสื้อจ้าผีเสื้อเกาะอยู่ที่ต้นไม้ ธรรมชาติก็อุดมสมบูรณ์มากเลยจ้าช่วงฤดูฝนเนี่ยจ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย ทางภาคใต้ก็จะเขียวไปด้วยต้นไม้จ้ะ นั่งบรรยายอยู่ ข้างถนนจ้ะทุกคนเสียงรถก็อาจจะ ได้ยินบ้างเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลเป็นภูเขาเป็นเกาะเป็นอะไรต่างๆนะจ้ะ แต่ว่าบรรยากาศก็ไม่มีแสงแดดนะเนาะก็อย่างว่าก็จะได้ ประมาณนี้จ้ะ แต่ก็ดู ตามธรรมชาติอะจ้ะนะ ถ้าว่าท้องฟ้าสดใสก็จะเห็นวิวไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ นี่ก็เป็นต้นไม้ใบหญ้าข้างทางเขียวๆมีดอกไม้บ้างอะไรบ้างก็ ถ่าย คลิปธรรมชาติจ้ะขนาดมะละกอก็ยังขึ้นอยู่ตรง บริเวณตามทางอะจ้ะเห็นก็เลยถ่ายก็มาเป็นคลิปอะจ้ะเนี่ยจ้ะ อุดมสมบูรณ์มากเลยธรรมชาติ คนรักธรรมชาติจ้าตรงนี้ก็จะเป็น ทะเลเกาะภูเขาอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ มาชมกันเพื่อความเพลิดเพลินจ้าทุกคนวิวธรรมชาติ ทางภาคใต้จ้ะ ขอขอบพระคุณนะขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ Thank you thank you บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Thank you บ๊ายบาย